สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้เองเราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังแต่ก่อนที่จะเข้าถึงรายละเอียดของข่าวนั้นนะครับในส่วนของช่วงใกล้ถึงเทศกาลหยุดยาวแล้วนะครับก็อย่าลืมตรวจเช็คสภาพรถนะครับคุณผู้ฟังและเตรียมความพร้อมนะครับในส่วนของวัคซีนเองนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็ควรที่จะฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นโดยเร็วที่สุดนะครับก่อนที่จะกลับไปสู่ภูมิลำเนาเพื่อจะได้เป็นการปลอดภัยแล้วก็ได้เป็นการไม่นำเชื้อไปแพร่กระจายให้กับคนในครอบครัวหรือว่าผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของรายละเอียดของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับและผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ในการตรวจติดตามมาตรการส่งออกผลไม้ทางเรือนะครับในฤดูกาลผลไม้ภาคตะวันออกปี 2515 โดยที่ประชุมในการรายงานผลปฏิบัติงานทางด้านของการตรวจพืชนะครับท่าเรือแหลมฉบังและสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังจากนั้นนะครับได้มีการตรวจเยี่ยมชมนะครับการปฏิบัติงานการตรวจสอบนะครับการนำเข้าสินค้าทางการเกษตรตลอดจนนะครับระบบทางเทคโนโลยี e-log ติดตามสินค้าควบคุมนะครับตู้คอนเทนเนอร์ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางโดยทางด้านของรัฐมนตรีช่วยเองนะครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับว่าก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลส่งออกผลไม้ภาคตะวันออกในปี 2565 นี้นะครับได้มีการสั่งการให้กรมวิชาการเกษตรเตรียมพร้อมในการสำรวจนะครับตรวจสอบและก็ตรวจรับรองสินค้าภายใต้มาตรการในการควบคุมเชื้อโควิด -19 ตั้งแต่การเก็บเกี่ยวที่สวนการคัดบรรจุตลอดจนนะครับในการขนส่งซึ่งต้องอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการเพื่อขอรับใบอนุญาตในการรับรองสุขอนามัยพืชโดยทางกรมวิชาการเกษตรนะครับได้เป็นการนำระบบขอใบรับรองสุขอนามัยพืชแบบอิเล็กทรอนิกส์มาในช่วงตั้งแต่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยการนำร่องระบบนะครับใช้กับผลไม้ 22 ชนิดที่จะส่งออกไปจีนเพื่อรองรับฤดูกาลนะครับส่งออกของผลไม้ภาคตะวันออกเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการผลิตสินค้าคุณภาพที่ได้มาจากแปลงเกษตรที่ได้รับมาตรฐานการผลผลิตที่ดีสามารถตรวจสอบย้อนกลับมาได้และสามารถสร้างความเชื่อมั่นและความเชื่อถือให้กับผู้นำเข้ารวมทั้งนะครับยังเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการโดยในช่วงที่ผ่านมานะครับมีการส่งออกผลไม้ไปยังประเทศจีนจำนวนกว่า 6,238 ชิปเมนต์หรือว่าประมาณ 170,000 ตันมูลค่าสูงถึงนะครับ 390 ล้านบาท โดยเป็นการส่งออกทางท่าเรือนะครับปริมาณกว่า 62% ทางบกนะครับ 26% ทางอากาศ 12% นั่นเองนอกจากนี้นะครับทางท่านรัฐมนตรีช่วยเองยังได้ติดตามการทำงานของด่านตรวจพืชทางท่าเรือแหลมฉบังโดยมีการมอบหมายนโยบายและการเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่นะครับของด่านตรวจพืชปฏิบัติตามเงื่อนไขกฎระเบียบประกาศและกฎหมายที่ทางกรมวิชาการเกษตรได้กำกับดูแลอย่างเข้มงวด ตามคู่มือนะครับตามมาตรฐานการปฏิบัติงานของด่านตรวจพืชให้ชัดเจนครอบคลุมนะครับทุกขั้นตอนตั้งแต่การขออนุญาตการตรวจสอบสินค้าการตรวจปล่อยร่วมกับหน่วยงานศุลกากรในพื้นที่รวมถึงนะครับการเฝ้าระวังในการลักลอบนำเข้าเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้แมลงศัตรูพืชที่อาจจะติดตามมากับสินค้านำเข้าสู่การแพร่กระจายและสร้างความเสียหายที่จะส่งผลเสียต่อแปลงเกษตรของไทยหรือว่าผลผลิตทางการเกษตรนะครับหรือว่าศัตรูพืชนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เราต้องดูแลอย่างเป็นพิเศษและได้มีการเน้นย้ำนะครับในด่านตรวจพืชทุกด่านนะครับต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะในปี 2565 นี้นะครับมีการนำเข้าผ่านด่าน ตรวจพืชทั่วประเทศในกลุ่มของพืชและก็ผลผลิตทางพืชนะครับปริมาณกว่า 78,663 ชิปเมนต์คิดเป็นมูลค่านะครับสูงถึง 67,000 ล้านบาท โดยทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีความห่วงใยชาวเกษตรกรโดยเฉพาะในเรื่องของผลไม้ทางด้านของกระทรวงเกษตรเองนะครับจึงได้วางมาตรการในการเข้มงวดในการนำเข้าและการส่งออกในทุกด่านซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะหากว่ามีผลไม้ที่มีการสวมสิทธิ์ GAP ออกไปนะครับจะทำให้ชื่อเสียงนะครับและภาพลักษณ์ของผลไม้ไทยเสียหายทางกระทรวงเกษตรเองนะครับจะพยายามผลักดันในสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพในการส่งออกไว้ได้เป็นอย่างมากที่สุดโดยการร่วมมือกับทางศุลกากรและกระทรวงสาธารณสุขในการดำเนินการนะครับตรวจป้องกันเชื้อโควิด -19 อีกเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการรองรับความปลอดภัยสินค้าทางการเกษตรอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังยังมีความกังวลในเรื่องของการลักลอบนำเข้าและการส่งออกสินค้าเกษตรนะครับบริเวณชายแดนซึ่งจะต้องมีมาตรการที่เป็นการคุมเข้มและเข้มงวดอีกเช่นเดียวกันและตรงนี้เองก็เป็นขอชื่นชมนะครับและให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่มีการปฏิบัติหน้าที่อย่างความซื่อสัตย์และตรวจสอบความเข้มงวดถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดีที่ทางเจ้าหน้าที่ต้องมีการปฏิบัติอย่างหน้าที่ต่อไป ทางด้านของอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะครับได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ด่านตรวจพืชทางเรือแหลมฉบังนะครับเป็นหน่วยงานที่ทำงานควบคู่กับการนำเข้าพืชผลผลิตพืชปัจจัยในการผลิตทางการเกษตรการตรวจสอบและการขอออกใบอนุญาตนะครับสุขอนามัยพืชเพื่อเป็นการรับรองนะครับความปลอดภัยจากโรคแมลงศัตรูพืชสำหรับสินค้าส่งออกนะครับตามเงื่อนไขประเทศปลายทางโดยเฉพาะในส่วนของปี 2564 ที่ผ่านมามีการออกใบอนุญาตสุขอนามัยพืชจำนวนทั้งสิ้นกว่า 60,000 ฉบับสินค้าส่งออกที่สำคัญนะครับได้แก่ข้าวมันสำปะหลังยางพาราทุเรียนลำไยทั้งสดและแห้งนะครับคุณผู้ฟังในส่วนของอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเองนะครับก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ด่านตรวจพืชแหลมฉบังนะครับเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ควบคุมในการนำเข้าและการส่งออกผลผลิตเกี่ยวกับพืช ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ผลผลิตดังกล่าวเนี่ยได้มีการตอบสนองต่อความต้องการต่อผู้บริโภคเป็นอย่างมาก ซึ่งการนำเข้าหรือว่าการส่งออกเนี่ยก็ต้องได้รับมาตรฐานนะครับตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งตรงนี้เองนะครับก็สามารถสร้างความพึงพอใจและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภคที่เป็นคนนำเข้า แล้วก็ให้กับประเทศปลายทางนะครับที่จะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และก็สามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศไทยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมปศุสัตว์นะครับที่ได้มีการแนะแนวทางในการจัดการลดต้นทุนการผลิตปศุสัตว์ลดต้นทุนอาหารสัตว์สำหรับเกษตรกร โดยเป็นการพัฒนาสูตรอาหารสัตว์ที่มีวัตถุดิบที่ผลิตภายในประเทศไทย เพื่อเป็นการทดแทนการนำเข้า พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อย เพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ทางด้านของนายแพทย์สรวิทย์ ฐานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับเปิดเผยภาพรวมของความต้องการทางด้านของอาหารสัตว์ตามชนิดสินค้าปศุสัตว์ที่คาดการถึงปริมาณในการใช้อาหารสัตว์ในปี 2515 จำนวนถึง 22 ล้านตันครับคุณผู้ฟัง และคาดการว่าในปี 2566 จะมีประมาณถึง 23 ล้านตัน โดยทางกรมอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่เนื้อนะครับมีความต้องการในการใช้อาหารสัตว์มากถึง40%ตามด้วยอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรนะครับและไก่ไข่ที่ร้อยละ 34 และ 11 ตามลำดับครับคุณผู้ฟัง ซึ่งทำให้ความต้องการวัตถุดิบหลักอาหารสัตว์นะครับได้แก่ข้าวโพดเมล็ด กากถั่วเหลือง ปลายข้าวและปลาป่น ยังคงเป็นที่ต้องการเพิ่มมากยิ่งขึ้นในปี 2565 และ 2566 และด้วยจากสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับประกอบกับสถานการณ์ความไม่สงบระหว่างรัสเซียและยูเครนทำให้วัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับมีความปรับราคาค่อนข้างที่สูงขึ้นทำให้เกิดปัญหานะครับต้นทุนราคาอาหารสัตว์ของเกษตรกรและผู้เลี้ยงเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเช่นเดียวกันทางกรมปศุสัตว์เองเนี่ยได้เป็นการพัฒนาและแนะนำแนวทางในการลดต้นทุนอาหารสัตว์ให้แก่เกษตรกรรายย่อยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการส่งเสริมในการใช้วัตถุดิบอาหารสัตว์ที่หาได้ในท้องถิ่น การลดปริมาณการสูญเสียอาหารสัตว์ในขั้นตอนการผลิต และการบริหารการจัดการวัตถุดิบอาหารสัตว์ร่วมกับเกษตรกรรายอื่นๆนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนต่อหน่วยลงให้ได้มากที่สุดอย่างเช่นการใช้หัวอาหารสัตว์ซึ่งเป็นอาหารข้นนะครับที่มีส่วนผสมสูตรที่มีโปรตีนสูงการนำไปใช้โดยเกษตรกรโดยไปผสมกับวัตถุดิบแหล่งพลังงานที่สามารถหาได้ในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังข้าวเปลือกที่มียุ้งฉางที่บ้านนำมากระเทาะเปลือกข้าวเปลือกหัก รำและการใช้ข้าวเปลือกที่กระเทาะเปลือกออกซึ่งส่วนใหญ่นะครับเกษตรกรสามารถหาได้ในท้องถิ่นมาเป็นวัตถุดิบในการผสมกับอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารไก่ไข่อาหารสุกรส่วนผู้ประกอบการแนะนำให้เป็นการเพิ่มการซื้อและการใช้วัตถุดิบพืชอาหารสัตว์ภายในประเทศไม่ว่าจะเป็นข้าวและผลพลอยได้จากข้าวและมันสำปะหลังและการยกระดับการผลิตวัตถุดิบพืชอาหารสัตว์ในประเทศด้วยนั่นเองนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังกรมปศุสัตว์ได้พัฒนาและแนะนำสูตรอาหารที่มีวัตถุดิบที่ผลิตได้ในประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อเป็นการทดแทนการนำเข้ามันสำปะหลังข้าวข้าวโพดรำข้าวกากปาล์มอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังวัตถุดิบบางชนิดเนี่ยมีข้อจำกัดในการผลิตอาหารสัตว์หากใช้ปริมาณที่ไม่เหมาะสมในสูตรอาหารสัตว์อาจจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพสัตว์ได้ส่งผลกระทบต่อผลผลิตอีกเช่นเดียวกันหรือว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ได้ทางกรมปศุสัตว์จึงได้มีการจัดให้มีการส่งเสริมและการสนับสนุนช่วยเหลือครับเกษตรกรรายย่อยเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่โดยสำนักงานพัฒนาอาหารสัตว์จัดหน่วยให้บริการเคลื่อนที่นะครับณฟาร์มเกษตรกรเพื่อเป็นการแนะนำการให้อาหารสัตว์และการปรับสูตรอาหารสัตว์ผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาอาหารสัตว์หรือว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์กรมปศุสัตว์จำนวน 33 แห่งทั่วประเทศและสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้นะครับที่เบอร์ 02-501-1148 นอกจากนี้นะครับผู้ที่สนใจสามารถเข้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าขอข้อมูลได้จากทางกรมปศุสัตว์ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเกษตรกรรายย่อยต่างๆนะครับก็สามารถในการปรับรูปแบบในการให้อาหารสัตว์นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็จะสามารถช่วยลดต้นทุนและก็สามารถรักษาเสถียรภาพในการผลิตแล้วก็รักษาผลกำไรของตัวเองได้ซึ่งจะสามารถทำให้เราเนี่ยมีผลประกอบการที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถรักษาผลประกอบการไม่ให้ตกลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มีการผนึกกำลังในการลดก๊าซเรือนกระจกมุ่งเป้านะครับ1ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ภายในปี 2566 สำหรับในส่วนของการลดก๊าซเรือนกระจกนั้นนะครับคุณผู้ฟังในสาขากระบวนการทางอุตสาหกรรมและการใช้การผลิตด้วยมาตรการในการทดแทนปูนเม็ดตามที่กำหนดในแผนการนำทางของประเทศเป็นอีกหนึ่งสาขาหนึ่งนะครับที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยทางกรมชลประทานนะครับมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนตั้งแต่ในการเริ่มต้นในการบูรณาการความร่วมมือในการจัดการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อให้ประเทศไทยนะครับบรรลุเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกตั้งแต่ในช่วงของปี 2563 โดยได้มีการร่วมสร้างความรู้นะครับความเข้าใจและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ข้อมูลทางด้านวิชาการร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยสภาวิศวกรวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมคอนกรีตแห่งประเทศไทยและสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับคุณผู้ฟังซึ่งปัจจุบันนะครับกรมชลประทานได้ดำเนินการตามนโยบายของทางกรมให้งานก่อสร้างประเภทต่างๆโดยปรับเปลี่ยนในการใช้วัสดุก่อสร้างประเภทปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกที่จะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกโดยในช่วงของปี 2564 ที่ผ่านมา ได้มีการนำร่องในการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกนะครับ3โครงการสำคัญนั่นก็คือโครงการแก้มลิงในโครงการแก้มน้ำลิงแก่งน้ำต้อนพร้อมอาคารประกอบนะครับในระยะที่1จังหวัดขอนแก่นโครงการสถานีสูบน้ำระบบท่อน้ำส่งราชวารี PR1 พร้อมอาคารประกอบนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีและโครงการปรับปรุงนะครับคลองยมนาถพร้อมอาคารประกอบจังหวัดสุโขทัยโดยประมาณนะครับสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้กว่า 1,600 ตันคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ 1,000 ไร่ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับก็เป็นที่น่ายินดีที่เป็นส่วนร่วมในการบรรลุเป้าหมายแรกนะครับในการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปี 2567 ที่ผ่านมาเร็วกว่าปกติและกำหนดนะครับในการวางเป้าหมายในการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับให้ได้1ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ภายในปี 2566 ตามกฎระเบียบต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะครับที่ภาคอุตสาหกรรมหลายๆประเทศเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญในส่วนของการลดก๊าซเรือนกระจกหรือว่า Green Economy ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยและทั่วโลกนะครับสามารถรักษาอุณหภูมิของโลกได้และก็ทำให้ประเทศหลายๆประเทศเนี่ยมีออกซิเจนที่เพียงพอและอากาศที่ดีนะครับต่อการดำรงชีวิตให้กับมนุษย์คนเราในปัจจุบันซึ่งจะทำให้เนี่ยการทำงานในภาคปัจจุบันเนี่ยก็มีสิ่งหนึ่งที่มีความคำนึงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือการรักโลกและก็การรักทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ฟังและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามพวกเราย้อนหลังนะครับก็สามารถติดตามที่ทาง YouTube Channel นะครับ Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด-19
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
ถ้าทรงเป็น หนึ่งแสงงามยามฟ้ามน ดับทุกข์ล้นบนพื้นไทยคลายโศกสัน เจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์มิ่งราชัน น้อมอภิวันด้วยจงรักและภักดี
จอมกษัตริย์ขัตติยราชชาตินักรบ จอมพิภพ ผ่านฟ้าสง่าสี
อาธิราชองค์อาถรรพ์ชาญชาตรี สมดังที่จอมทัพไทยได้สืบมา
สืบสานปณิธานให้ไทยทั้งชาติประชาราษฎร์รวมคิดจิตอาสา เกิดเป็นไทยใต้ร่มฉัตรกษัตรา ทั้งโลกลา ล้วนแส่สองพ้องยินดี ด้วยหัวใจกองทัพไทยขอถวายสัตย์ ถือพิพัฒน์สัตยาเป็นสักขี จะร้องบาทราชวงศ์คงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้นดินกลบกาย ทรงสืบสานปณิธานไทยไทยทั้งชาติประชาราษฎร์ได้ร่วมคิดจิตอาสา จะเป็นไทยใต้ร่มฉัตรกษัตรา ทั้งโลกลาล้วนแส่สองของยินดี ด้วยหัวใจกองทัพไทยขอถวายสัตย์ ถือพิพัฒน์สัตยาเป็นสักขี จะร้องบาทราชวงศ์คงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้นดินกลบกาย จะร้องบาทราชวงศ์คงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้น ดินกลบกาย